อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองทาคายาม่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะจัดกิจกรรมนี้เนี่ยตั้งแต่ตอน 10,000 subscriber นะครับ ก็เลยมาหน่อยนึงนะครับ ก็รอจังหวะว่า ตอนนี้มาประเทศญี่ปุ่นนะ ก็เลยมาซื้อของฝากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทาคายาม่านะครับมันมีของฝากที่ขึ้นชื่อ ของเขาอยู่มันคือตุ๊กตาฮิดะนั่นเอง ผมก็เลย ไปเลือกซื้อนะครับ ของฝากน่ารักน่ารักนะครับ มาร่วมเล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับ3ชิ้นด้วยกันนะฮะ รายละเอียดกิจกรรมต่างๆนะครับ จะอยู่ในแฟนเพจของผมนะสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับรบกวนกดไลค์แฟนเพจของผมนะครับ ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ แล้วรอดูนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรมาให้เล่นนะฮะ ผู้ชนะนะครับ3ท่านจากกิจกรรมนี้นะครับ จะได้ ของ ฝากจากญี่ปุ่นนะฮะจากเมืองฮิดะจากเมืองทาคายาม่าเลยนะครับ เป็นตุ๊กตาฮิดะน่ารักน่ารัก3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปด้วยว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง3รางวัลนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นคำขอบคุณจากผมนะครับ แล้วก็ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆที่คอยสนับสนุนผมมาแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเนื่องจากมันหนาวมากนะครับหิมะตกเต็มหัวนะฮะยังไงก็จะขอลาเพื่อนไปก่อนตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกับกิจกรรมได้เร็วๆนี้นะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย